ดีกว่า ชอบกินข้าวมันไก่ปะ
อืม เฮ้ยชอบแต่ว่าข้าวมันไก่อร่อยๆมันหาทานยากนะจริงๆแล้วอะ
ใช่ วันนี้ก็เลยจะชวนทำข้าวมันไก่นึ่งทรงเครื่องค่ะ น้ำจิ้มไม่ต้องเพราะว่าแบบเดี๋ยวเราจะ
หรอ
mix เข้าไปเลยหมักเข้าไปในไก่เลยใช่
เอามันทรงเครื่องอยู่แล้วใช่ไหมโอเค
ทำง่ายๆด้วย
อืม
เอาเลยไหมคะ
เอาเลย แล้วต่อไปเราก็ต้องทำข้าวสิมีข้าวแต่พูดถึงข้าวสารนะต้องบอกเลยว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงเคยเจอปัญหาเดียวกันคือเจ้าพวกมอดมดแมลงชอบแอบมากินข้าวสารของเรา
อืม มีแน่นอนปัญหานี้แทบทุกบ้านนะน่าจะเจอ
กรี๊ด ถ้าใครไม่เคยเจอก็โชคดีไปนะคะแต่ถ้าใครเจออยู่นะนี่เลยวันนี้ฟินมีวิธีง่ายๆสำหรับการกำจัดพวกมดแมลงมอดมาฝากกันค่ะ
ค่ะ
วิธีแรกคือการนำใบมะกรูดใส่ไว้ในถังข้าวสาร กลิ่นจากใบมะกรูดจะช่วยขับไล่แมลงต่างๆได้ค่ะ วิธีการต่อมาก็คือนำเอาพริกสดประมาณ เจ็ดถึงแปด เม็ด จากนั้นก็ผ่าเอาเมล็ดออก เหลือไว้แต่เปลือกพริก จากนั้นนำไปใส่ไว้ในถังข้าวสาร ก็จะช่วยขับไล่แมลงต่างๆได้เช่นกันค่ะ
โอเค
เดี๋ยวผสมทุกอย่างนะคะ เข้าไปในหม้อเลย
ค่ะ หม้อใบนี้เลย
ใช่ค่ะ
อืม
หม้อนี่ก็สะดวกมากๆเลยนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน
ค่ะ
นี่ มีตะแกรงมาให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะคือ
อยู่ในหม้อไม่ต้องไปซื้อแยกเลย แล้วขนาดก็กำลังดีเนาะ
อืมค่ะ
จุได้หนึ่งลิตรนะคะ เหมาะกับครอบครัวขนาดเล็กๆ พอดีพอดี
ก็คือใช้นึ่งไก่กับหุงข้าวพร้อมกันเลยอย่างนี้
ใช่เดี๋ยวเราจะทำพร้อมกันเลย
โอ้ยสะดวกอ่ะโอเค
ใช่มาแล้วนะคะ กับหม้ออุ่นทิพย์คอมพิวเตอร์ไรซ์ของเรา
ค่ะ แล้วยังไงต่อขวัญ
เดี๋ยวเราต้องใส่น้ำนะคะ ไปที่ขีดสอง
ค่ะ
แต่ว่าต้องเป็นของ Mix Rice นะคะ
อ๋อโอเค
นี่เดี๋ยวใส่เลย แค่กดปุ่ม Mix Rice ปุ่มเดียวนะคะ พี่ฟินสบายเลย
ค่ะ
แค่รอเวลาให้ทุกอย่างสุกเท่านั้นเอง
วายรอทานได้เลย
เราทานได้เลยง่ายมาก
ง่าย
ไม่ใช่แค่ข้าวมันไก่ที่ทำได้นะคะจริงๆอยากจะตุ๋นอาหารก็ได้
ค่ะ
ทำข้าวเหนียวข้าวกล้อง
อืม
ข้าวต้มโจ๊ก หรือว่าเค้กเนี่ยก็ยังได้เลยด้วย
หุยได้หลากหลายเมนูเลย
สะดวกมากหลากหลายจริงๆค่ะ
นอกจากจะทำอาหารง่ายแล้วเนี่ยยังถอดทำความสะอาดล้างได้ง่ายด้วยนะคะ เพราะว่าฝาชั้นในกับช่องระบายไอน้ำเนี่ยถอดออกมาล้างได้
อันนี้สำคัญมาก
โอ้แบบนี้
บางคนชอบทำไม่ชอบทำความสะอาดใช่ไหม
เนาะเพราะว่าอย่างนี้เนี่ยเชื้อโรคก็จะไม่สะสมนะคะ เพราะว่านอกจากจะต้องใส่ใจในวัตถุดิบแล้วเนี่ยต้องใส่ใจในเรื่องรสชาติแล้วก็ความสะอาดด้วยอืม
ใช่ชอบมากเลยเครื่องที่ทำง่ายล้างง่าย มันสะดวกตอบโจทย์ของเรา
อ่าเป็นแบบสโลแกนของเราเลย
ใช
Modern Living Solution นะคะสูตรสำเร็จของชีวิตทันสมัยค่ะ
่ ค่ะ เรียบร้อยแล้วพี่ฟินสุกแล้วนะ
อ๋อเร็วมาก
ได้เวลาแล้วค่
ค่ะ โหย
อุ้ยหอมหอมเครื่องเทศทุกอย่างที่เราหมักเข้าไป
หน้าตาดีมากน้องขวัญ
ดีจริงๆมามาเดี๋ยวเรามาจัดจานกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ อ่ะ สะดวกเนอะอันเนี้ย
ใช
แบ่บเป็นอุปกรณ์ใช้ยกแบบตะแกรงนึ่งใช่ไหมอืม
เหมือนทุกอย่างแบบเขาคิดคิดมาให้สะดวกหมดเลยนี่
ค่ะ
มาเดี๋ยวตักข้าวให้นะคะพี่ฟิน
ค่ะ